มีป้ายบอกไงแบบชูอ่ะ
ก็แบบนี้ก็คือได้หมด
ไม่เห็น
ไอแพด
ลบแสงไว้ ทำไมอ่ะ
ทำไมฉันดำวะ
ไว้แต่ว่าจริงๆเฟรมอะไรเงี้ยโอเคแล้ว แค่ว่ามีเหลืออ่ะแทนลองแทนดู ก็อาจจะต้อง นะ
อยู่น้ำอ่ะ อยู่น้ำแหละ
สมัยเตี้ย
แวงส์
ระยะเป็นที่ระยะมากกว่า เห็นปะถ้าแบบสมัยไม่ตัวมีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าทำไม เอ็น ดี มันเปิด โทษทำไม
ชอปเปอร์ไฟข้างหลังมันเห็นใช่ปะ
ว่า
สีไฟส้มส้มฟ้า
ขอโทษขอโทษ เอาอะไรนะ
สีไฟส้มฟ้าข้างหลังมันเห็นใช่ปะในกล่อง อ๋อโอเค แค่มองตรงนี้มันไม่เห็นอะแสงมันเข้าตา
อื
ไม่เห็นค่ะ
ม
ไม่เห็น ฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่ได้
ฮัลโหล
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบสิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ได้ยัง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
สามสี่
ห้าหก แต่มัน
ปิดไฟกันนะ
เจ็ดแปด
แต่มันก็ดูขึ้นนะ
เออมันก็ขึ้นนะ
แต่ของเขามันเบาปะ
เปิดไฟนะ เปิดไฟนะคะ
เก้า
ฮะ
ของฉันน่ะดัง
ไม่แต่ของฉันมันดูเบาเนาะ
ใช่
ทำไมวะ ไม่ต้องเสียบตรงไหนอะ เสียบ หรือถือเป็นไม้ ถ้าถือเป็นไม้อะเห็นปะดังมากเลยนะ
เออ
แต่ว่าแบบ
ฮะ อะไร
แต่ถ้าแบบเสียบตรงนี้เห็นปะมันเบามากอะ
หน้าฉันใช่ปะ
วันอีกรอบหนึงมันหนึ่ง หนึ่งหก
ห้าสอง
ห้าสองสามสี่
สี่สี่หนึ่งหนึ่งหกห้าสองสี่สี่
สี่สี่
สีแดงนี่เป็นที่กล้องแหละ
แต่แบบ มันมันเบาอะ
เพราะพื้นหลังหรือเปล่าสีแดงอ่ะ
ไม่ไม่เป็นที่กล้อง
อ๋อเหรอ
ดูต้องหนีบเชือกไหนวะ มันแม่งเห็นอีกอะ ฮัลโหลได้ยินปะหนักกว่าเดิมอีก
เออ
เฮ้ยทำไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
เสียบตรงไหนดีวะ
ไหนลอง
หรือเธอจะเอาไมค์เธอมาให้ฉัน
ไหนขอลองหน่อย
ลองไหม
ว้ายแม่ร่วง
เออมันมันเยอะหน่อยอะ
ติดเรา โอเค
สลับใหม่
ทำไปได้หน้าสีแดงอะยิงไฟติด
โหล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 
ลอง
เบาอ่ะ
คุยกัน
หรือว่ามันต้อง โหลโหลโหล โหลโหล โหลโหล
พี่ม่อนอย่าบังได้ปะหลบหน่อย ไม่หลบหลบ
โหลโหล โหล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 
ไหนเขาขอลอง
ดังแล้วเนี่ย โหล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  โหล โหล
แป๊บนึง โหมีหลายอัน
ไป
<gasps>
ไปนะคะ
ไป
อืม แยกไปได้
ออกอะไรอะไรปวด
แป๊บนึง เรื่องใหม่อ่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โหล
แป๊บนึง ฮัลโหลได้ยินปะ ได้ยินไหม แต่มันดูเบาอ่ะขึ้นขึ้นในนั้นมันดูเบาอ่ะ ไอเนี้ยอันนี้คืออันนี้คือพูดเสียงปกติมากเลยนะอ่าอาอาจจะแบบว่าโปรเจกต์ขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าได้ยินปะ
ใจเย็นเจ้
ไม่เห็นนะ
ไม่โอเคปะ เสียงเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเบา
เบามากเลยเนาะ ไม่งั้นมันต้องแบบ ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ยมันต้องพูดแบบเนี้ยแต่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะอาจจะแย่อะ
อืม
ยัง ปิดไฟเพิ่มขึ้นเหลือแค่สองตัวนี้ เป็นเอาไฟลงมาก่อนไม่ไม่ไฟข้างหน้าที่ข้างบน ถือไว้ถือไว้ถือไว้
เอาไปลงอีกได้ไหม
ต้องการการ เจไฟตัวขวาเจปอก
ได้ไหม
ได้ อะไร
ได้ปรับไฟลงไม่ใช่เหรอ
ไม่จะ จริงไฟแค่หมุนเฉยๆ
ซ้ายขวา ได้ไหม
เอา คิมอนคิมอน ไฟตัวนั้นอะดึงออกขวาหน่อย เพราะ แล้วก็ แผ่นซ้ายนิดนึง เยอะเกิน โอเคพอ เยี่ยม ไม่ชอบกล้องสองอ่ะ โอ้ยสีทำอะไรไม่ได้ ยัง
อ๋ออ๋อโอเค
อ๋ออืมอืม
โอเคเลย
ทำไมเราไม่เอามาตั้งตรงกลางแล้วเราก็นั่งด้วยกันวะ
นั่นดิ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมลองหันหาฝนหน่อย
นี่ค่ะคุณฝน
สวัสดีค่ะ
โอเคก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล้วงให้ลึกเด็กมอกรุงนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับแขกรับเชิญคุณพี่ฝนจากคณะ CDE นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะก็ มาที่คำถามแรกเลยแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ได้เลยนะคะอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณพี่ฝนของเราเนี่ยตัดสินใจที่จะมาเรียนมกรุงเทพค่ะ
อ่าอาจจะเล่านานหน่อยแต่ขอเกริ่นเป็นสั้นๆ
อ่าได้พร้อมฟังมาก
ก็คือช่วงแรกเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราจะเรียนที่ไหนดีเพราะที่แบบพอดีนี่เป็นเด็กเชียงใหม่นะแบบมาจากเหนือเลยไม่ใช่แบบคนกรุงเทพแล้วเราก็รู้สึกว่าเออการอยู่เชียงใหม่เนี่ยมันเบื่อแล้วแบบเราเห็นมอชอหรือว่ามออื่นๆที่อยู่ในเชียงใหม่อย่างเงี้ยมานานแล้วรู้สึกว่าเราแบบอยากลองออกมาใช้ชีวิตบ้าง
อื ม อ่า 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 อ่า
อ่ะแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเออเราลองสอบไหมสอบเข้าแบบมอรัฐ แล้วเรารู้สึกว่ามสวเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับเรามากรู้สึกว่าเฮ้ยมอนี้แหละที่แบบ
อ่า
จะทำให้เราแบบอยากเรียน แล้วส่วนตัวเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบด้านการแสดงด้วยแบบเป็นพวกแบบว่าคนที่ชอบทำ activity ชอบแบบทำกิจกรรมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมสวเท่าที่เราไปศึกษาดูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจ
อืม อืม
เราก็เลยลองแบบเตรียมตัวสอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแบบพอคะแนนออกมาก็คือไม่ต
ไม่ไม่ค่อยดิ
ดีใช่ก็คือเราไม่ติดแล้วก็แบบเสียใจแต่แบบช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าเริ่มละแบบมออื่นๆก็เริ่มเต็มเนาะมันเป็น
อ่า
feel เหมือนแบบว่ารอบสามอะไรอย่างนี้ก็มันเต็มกันหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบ
อ่า
อ๋อไม่ได้ละงั้นเราลองเป็นมอเอกชนไหม
อ่า
แล้วมอเอกชนดังๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามอกรุงเทพนี่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเป็น choice แบบอันดับหนึ่งเลยตอนนั้น
อื ม อันดับหนึ่งเลยอ๋อ
อันดับหนึ่งเลยแบบว่าที่เราแบบสนใจมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออเนี่ยแหละมอกรุงเทพแล้วตอนนั้นเราก็มาดูแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะถ้าเราแบบว่ายังไม่นับรอบสามอะไรเงี้ยน่ะเราสนใจคณะฟิล์มเราอยากจะเรียนฟิล์มเราอยาก
ฟิล์มเลย
ใช่เราอยากจะออกกองทำหนังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบด้วยความชอบการแสดงอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเป็นทั้งเบื้องหน้าและลองเป็นเบื้องหลังแบบได้เรียนรู้อะไรต่างๆใช่แต่แบบสุดท้ายแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเหมือนเหมือนทุกคณะมันก็เต็มกันหมดแล้วอะเนาะมันก็เหลือแบบ
อ่า อืม อ่า อ่า อืม อ๋อ
เหลือเหลือแบบฟิล์มดิจิตอลกับแบบ CDE อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
ถ้าจะเราไปทำไปเรียนฟิล์มแต่เราต้องเรียนแบบดิจิตอลเพื่อเพื่อแบบสร้างฟิล์มอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เรามาลองเปิดใจให้ CDE ดีกว่า
อ่า
เรารู้สึกว่ามันเป็นคณะที่แบบน่าสนใจมากแบบเฮ้ยมันคือคณะอะไร
อ่า
CDE ตอนแรกเราอ่านแล้วก็งงอะไรเงี้ยมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเลยเลยมาเลือก CDE นั่นเองค่ะประมาณนี
อืม อาประมาณนี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
้ ใช่
CDE เกี่ยวกับอะไร
ถูกต้องค่ะแบบไม่รู้เลยแล้วรู้สึกว่าเออถ้าเราลองเปิดใจกับมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะแบบเรารู้สึกว่าโลกนี้มีอะไรให้เราเรียนเรียนรู้อีกเยอะมากใช่ค่ะใช่ประมาณนี้
อ่า อื ม งั้นขอย้อนย้อนความไปก่อนว่า
ได้เลยค่ะ
เคยมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร Open House
Open House
มกรุงเทพบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะแบบด้วยความที่รู้สึกว่ามันมาต้องกรุงเทพอะแล้วเราอยู่เชียงใหม่เรารู้สึกว่าอาจจะยังแบบเรารู้สึกว่าเรายังไม่สะดวกที่จะมาใช่
ไม่เคยเลย
แต่ว่าเราก็ได้แบบว่ายินได้ยินชื่อแบบเขาเรียกชื่อเสียงเรียงนามของแบบมอกรุงเทพอะไรอย่างนี้เนี่ยแบบมาค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออนี่แหละต่อให้เราไม่มาเนี่ยเราก็รู้สึกว่านี่แหละคือที่ของเรา
อ๋อ
ใช่ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
อืม งั้นขอถามคำถามที่ไม่รู้ควรถามหรือเปล่า
อ่าได้ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นมอกรุงเทพทั้งๆที่มอเอกชนเนี่ยก็มีทั้ง
อืม
ที่ดังๆเนาะอ่ะอย่างมศรีปทุม
อ่า อ่าค่ะ
มรังสิต
อ่า
อ่าแล้วก็มอกรุงเทพด้วยแต่ทำไมถึงเลือกที่จะเป็น มอกรุงเทพ
คือสำหรับเราเนี่ยโดยส่วนตัวตั้งแต่เด็กแล้วอะเรารู้สึกว่ามอกรุงเทพมันมันคือที่หนึ่งแล้วอะสำหรับมอเอกชนอะคือด้วยความที่เราก็ไม่ค่อยชอบศึกษาเยอะอะแล้วเราแบบ
อืม
search เวลา search อะไรเงี้ยแบบเออมออะไรที่แบบมอเอกชนที่มันดังมันเลิศมันปังมันก็จะอ่านแบบมีหนึ่งในมันจะมักจะมีมอกรุงเทพเสมอแล้วเรารู้สึกว่ามอกรุงเทพมันดูแบบเข้าใจง่ายดีเราไม่ชอบอะไรยากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่านี่แหละมอกรุงเทพก็คือมอกรุงเทพอะไรแค่นี้เลยแบบมันอาจจะดูเป็นเหตุผลที่ง่ายนิดหน่อย
อ่า อืม อ่า
ใช่ <laughs> ประมาณนี้
แล้วอันนี้คือแบบมาเรียนตัวคนเดียวเลย
ใช่ค่ะแบบมาคนเดียวจากเชียงใหม่เลยแบบว่ามาเปิดประสบการณ์ใช่แบบมาใช้ชีวิตคนเดียวแบบจริงๆแบบที่ไม่ได้แบบว่ามีพ่อแม่มาด้วยค่ะ
อ่า แล้ววันนี้อยากทราบว่าด้วยความที่คุณฝนเนี่ยมาคนเดียวเนาะแล้วตอนนี้คือปีที่สองแล้ว
ใช่ อ่าถูกค่ะถูก
ปีที่สองจากคณะ CDE เลยเนี่ย จากคณะ CDE แล้วคืออยากรู้ว่า ตั้งแต่ที่เข้า CDE มานะคะอยากรู้ว่าประสบการณ์ที่เรียน CDE มาคือเป็นไงบ้างจากที่เคยอยากเป็น
เรียนฟิล์มอ่า
เขาเรียกว่าอะไรนักแสดงอ่าอยากอยากเป็นนักแสดงแล้วตั้งแต่เรียน ซี ดี มาคือรู้สึก อยากย้ายคณะบ้างไหมหรือแบบประทับใจบ้างไหม
อ่า โดยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเราค่อนข้างที่รู้สึกว่ามันเปิดประสบการณ์ใหม่มากเรารู้สึกว่าอะไรที่เราได้เรียนต่างๆอย่างเช่นการทำ
อ๋อ
projection mapping นะคะที่เขาเรียกแบบว่าการทำนู่นนี่นั่นหรือไม่ว่าจะเป็นการตอนเราเรียนปีสองเนี่ยตอนเนี้ยเราก็ได้มีการเรียนทำ
อ่าใช่ใช่ใช่
Blender หรือการตัดต่อคือมีหลายอย่างมากที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เรียนจากสาขานี้แล้วเราก็ได้เรียน แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เรียนเนี่ยมันสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้อีกเยอะมากแล้วส่วนคำถามที่ว่ารู้สึกโอเคไหมที่แบบไม่ได้เรียนฟิล์มแล้วมาเรียนนี้เรารู้สึกโอเคมากเลยนะเรารู้สึกว่าเอออันนั้นเราอาจจะทำเป็นอาชีพรองได้แต่อันนี้เราสามารถทำออกแบบว่าจบมาแล้วทำงานตรงสายได้เหมือนกันเรารู้สึกว่าเออมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสิ่งที่ตลาดเขาต้องการนะตอนนี้แบบว่าเขาค่อนข้างที่จะหาคนอะไรประมาณนี้ใช่
อ่า อ่าก็คือตอนนี้ happy
happy มาก
happy มาก
สังคมที่นี่ดีมากมีเพื่อนที่น่ารักทุกคน
ดีมาก
support กันทุกคนแบบว่าช่วยกันทำงานมากแบบไม่เหนื่อยเลยจริงๆค่ะ
อ่า อ่าพูดถึงสังคมและ
อ่า ยังไง
หาเพื่อนยังไง
หาเพื่อนยังไงด้วยส่วนตัวเราเนี่ยด้วยความที่เราแบบเป็นคนที่ friendly อยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบไม่ได้คิดมากอะเราก็อยากจะอยู่จะเดินไปทักคนนู้นทีคนนี้ทีก็แบบตามภาษาของเราแต่แค่แบบว่าถ้าเราจะหาเพื่อนที่สนิทใจจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องดูกันก่อนว่าเออเรามีความชอบเหมือนกันไหมหรือว่าเรามีสิ่งที่ต้องการเหมือนกันไหมอะไรแบบนี้ใช่แต่ว่าเราเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะมีเพื่อนหลายกลุ่มเนาะเพราะเราเนี่ยค่อนข้างชอบที่จะทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกิจกรรมจากเออในสาขาบ้างมีชมรมบ้างก็จะมีสังคมที่หลากหลายอะไรประมาณนี้ใช่
อือหือ อืม อ่า
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีเพื่อนกลุ่มที่สนิทที่จะทำงานด้วยหรือยังคะ
มีแล้วค่ะแบบว่าแบบทำทุกวันเลยแบบว่าเรารู้สึกว่าเป็นได้ทั้งเพื่อนที่เล่นเกมเพื่อนที่ทำงาน
อ่า
หรือแบบเป็นที่ปรึกษาปัญหาต่างๆในชีวิตเรารู้สึกว่าการมีเพื่อนที่ดีในในสังคมมหาลัยเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวแปรสำคัญในการที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้มีความสุขมากแบบมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยก็จะมีเพื่อนคอยอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆเสมอ
พอจะแบบว่าเมาท์มอยได้ไหมว่า
ใช่ อ้าวมอง
ในกลุ่มเนี่ยมีใครบ้างแล้วก็มาสนิทกันได้ยังไง
เรารู้สึกว่า key หลักในการสนิทของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องของการเล่นเกม
อ่า
คือส่วนตัวนี้เป็นคนชอบเล่นเกมมาก
อืม
และเพื่อนๆอีกสองสามคนสามสี่คนเนี่ยก็จะแบบเล่นเกมชอบเล่นเกมเหมือนกันแต่ละคนเขาก็จะมีเกมที่ถนัดของเขาแต่เราก็สามารถเลือกหรือหาจูนเกมที่แบบว่าเออมันตรงกับ ที่ทุกคนสามารถเล่นได้เนี่ยมาได้ ใช่ก็เลยทำให้สนิทกันมากยิ่งขึ้นหรือว่าถ้าจะเป็นใน part ของการทำงานเนี่ยก็ ก็ดีเหมือนกันทุกคนเรารู้อยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยเติบโตมาไม่เหมือนกัน
อ่า
เจออะไรมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานอะไรพวกเนี้ยก็จะไม่เหมือนกันมันทำให้แล้วแบบเวลาเราคอยปรับจูนกันอย่างเงี้ยมันทำให้เราเนี่ย เขาเรียกไงทำงานออกมาได้ perfect เพราะว่าทุกคนมีสิ่งที่เราถนัดไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่ประมาณนี้เลยค่ะ
แล้วเพื่อนแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าช่วยกันทำงานช่วยเหลือกันเนาะไม่มีใครไม่ทำงานเนาะ
ถูกค่ะทุกคนคอยตามงานคอยช่วยกันแบบว่าทุกคนเป็นนัก support ที่ดีมากถ้าเกิดคนนึงแบบ ลืมงานนี้ไปเพื่อนอีกคนก็จะคอยตามงานนี้อะไรเงี้ยเป็นนัก support ที่ดีของกันและกันมากเลยค่ะ
อืม ก็คือตอนนี้แบบชีวิต happy มาก
happy มากมีความสุขทั้งการเรียนมีเพื่อนใช้ชีวิตคือมีความสุขทุกอย่างแบบพอมันเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางอะเนาะใช้ชีวิตที่นี่มาก็ปีกว่าละก็รู้สึกว่านี่แหละแบบทางของเราเลยใช่
ทางของเราเลยอืม
ใช่ ประมาณนี้
แล้วอยากจะถามว่าพ่อแม่เนี่ย support เต็มที่เลยใช่ไหม
อาถ้าเป็นท่านของครอบครัวเนี่ย support เต็มที่เลยค่ะท่านเป็นแบบว่าประมาณว่าถ้าเราชอบเรียนอะไรเราชอบทำอะไรท่านบอกว่าอยากทำอะไรทำเลยเดี๋ยวจะสนับสนุนตรงนั้นเองเรื่องค่าใช้จ่าย
อ่า
แบบเขาจะได้ทำให้เรารู้ว่าแบบเออเราชอบจริงไหมใช่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วทีนี้อยากทราบว่าอ่ะด้วยความที่มาจากทางเหนือ มาจากทางเหนือเลยเนาะก็อยากจะรู้ว่า พักตอนไหนคะตอนนี้แบบพักที่อยู่ตรงไหนอ่า
พักที่ไหน อ่าตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่อ่าเคปไอแลนด์ค่ะซอยข้างๆ
อ่า
ใช่ค่ะสภาพแวดล้อมดีสังคมดีรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะจ่าย
อ่า
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดใครมีงบประมาณที่อาจจะยังไม่ถึงก็มีรังสิตภิรมย์อยู่ข้างๆนักศึกษามกรุงเทพพักที่นั่นเต็มเลยค่ะใช่
อ่า เรียกได้ว่ามีของกินเยอะ
เยอะอร่อยมาก ค่ะ
แล้วถ้าอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนมกรุงเทพ
อ่า
อยากจะ ฝากถึงน้องๆว่าอะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดใครยังไม่มีที่เรียนเนาะแล้วตัดสินใจว่าเอ้ยจะมาเรียนแล้วเนี่ยมันดีจริงไหมก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะใช่แบบเพราะมันมีความสุขมากจริงๆใช่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเปิดใจขอแค่ลองเปิดใจดูค่ะ
เชื่อว่าสังคมนี้จะดีและ perfect มาก
ใช่
ก็ขอบคุณคุณฝนมากๆเลยนะคะที่มารายการนี้ให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำกับเราเนาะก็สำหรับวันนี้คงหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางนี้ก็ได้เวลาไปกันแล้วเนาะ
ได้เวลาแล้วค่ะ
เสียดายมากที่ตอนนี้จบแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ